สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ อะไรเราจะมาจะมาจับอะไรเรา โอ้ นี่ไม่ออกคำเศร้านี่
ยังไม่ออกค่ะ
นี่เดี๋ยวไม่ออกคำ
ไม่สู้เมื่อย
ฮะเป็นธรรมดาอายุเท่าไรแล้วเขาก็ต้องรักษาสุขภาพเราต้อง save เจ้าของเนี่ย
โอ้กูก็อยากลาจังมือละหามือเปียกมืออยู่ก่อน
โอ้ยบ่มีดอกบ่เคยล่ะ
บ่ได้เนาะ
ฮะธรรมดา คนเรา
ซ้ำมือหามือก็มาหอบเอามาไล่กูก็อยากลาอยู่ ละลาบ่ได้ที่บ้านหาขัวว่ามีผู้ลองเที่ยงพี่น้อง
โอ้โหมีอยู่แต่ละพ่นนี่
ไอ้ล่ะสิมาลอง
แต่ละพ่นแต่ละพ่นนี่แหละ
ไอ้มึงมาเห็นงานก่อนกับตะพ่นน่ะ
ฮะ
ที่มาแต่ตามมาลองแค่
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับพบกับข่าวแดดลำดวนครับกับอรรถพลนาวิชาครับวันนี้ข่าวกรมอุตุนิยมวิทยาประจำจังหวัดศรีสะเกษแจ้งข่าวมาว่าครับพี่น้องครับ ฮะโอ้ยพี่น้องครับ ครับกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเช้านี้ครับนะครับเช้านี้ครับบริจาคบ้านให้คนไร้บ้าน <laughs> สองหลังครับพี่น้อง <laughs> ยังอีกกันอยู่ว่า <laughs> เด็กหน่อยสินอนมารับไปว่าก็ดิตะกี้บุญบั้งไฟเนาะบุญบั้งไฟตะกี้ก็ที่มีบ้านผมเขามีบุญบั้งไฟใหญ่เด้เขาที่มีขบวนแห่ <laughs> มีคนแต่งผมหยาดเด้
ย่าน
หยาดแบบไห้กันเลยเด้เห็นบ่ได้เลยอีหลีแบบไห้แบบนอนแบบสะดุ้งอ่ะจน
งอมันสิมักดอกอีหน่อย
แม่นมันสิมักหยอกเด็กน้อย แล้วผมนี่ตะกี้จำได้เลยว่าลุงอยู่ด้วยบ้านแล้วเราแต่งย่านแล้วจนใหญ่จนย่าน มีภาพจำตอนเด็กหน่อย
ตาคือมือคือมันแต่ละมือนี่
เหมือนบ่
เนาะแม่มันเอาแล้วเนาะ
เอาแบบ
สุดยอดเลย
บ่มีล่มเลยมื้อนี้พี่น้อง
ขึ้นเลย
พี่น้องเบิ่งใบใหม่บ่ติง <laughs> ปกติสิติงน้อยๆนี่ครับโอเคเก็บของกันพี่น้องไปบรรยากาศเช้านี้โอ้ยเนาะโอ้ยคือหกแต่ละเต้นพวกอะเช้านี้ครับโอ้ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่หนุ่ยนะครับขอบพระคุณแม่หนุ่ยอย่างสูงครับที่สำหรับกำลังใจมาไล่รับขวัญกลับมาเฮ็ดงานนะครับและฮีโร่ของลูกชายนะครับแม่ผมเอง <laughs> เอามาให้ลูกชายไม่ได้อยากได้ดอกมีแต่อยากให้แต่ว่าเพิ่นเอามาเป็นขวัญนะครับรับขวัญลูกชายเพิ่นนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณแม่รักแม่นะครับโอเคพี่น้องเก็บของสักก่อนเดี๋ยวค่อยมาพอกันนะเพราะว่าของยังไม่ได้เก็บเลย โอเคครับพี่น้องแรงนี้พ้อกันนะครับ สนามกีฬานะครับ ที่ว่าการ องค์การบริหารตำบลมะเขียบนะครับ บ้านกาเหลืองนะครับมันอยู่บ้านกาเหลือง นะครับตำบลมะเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยว ไปพ้อกันครับพี่น้องครับจะขออนุญาตเก็บของถอดเกิบสักเกิน มาพี่น้องพ้อกันครับ ครับพี่น้องไปเก็บของเลยแล้ว พี่น้อง เข้าไปขนของเข้าออกจาก พื้นที่ จะฮู้จักบุเรงนองบ่
มันคือผีกองกอย
โอ้โห
มันคือผีกองกอยเนี่ยมันคือเป็นได้หันมาดีๆนะ
โอ้เจ้าของว่าเป็นอันนี้เนาะ
ผมนี่ได้แต่ใดมานะ
ทรงผมบ้านเจ้าบ่นี่โพกหัว
อันนั้นเฮ็ดคือจังทางฝั่งเหนือฝั่งหยัง
เขาข้ามแม่น้ำสะโตงมา
ลองเฮ็ดจังซี่บ่กองกอยจังซี่
บ่แม่นประเทศจีนแล้วออกไปทั่วหลาย
พี่น้องเฮ็ดผมไหมคอยว่ามันผีกองกอยไหมพ่อยามมาขึ้นในป่าอ้อยดิคอยเอามีดฟันเลย
โอ้เจ้าของบ่แม่นอันนี้เนาะไม่ชี้อุ้มหมา <laughs> อุ้มแมว
หาของมาเลย
เดี๋ยวไปขนของออกจากอาณาเขตของแม่นางพญาอันนี้ก่อน เก็บของกัน บ่แม่นดอกผมบ่ฮู้สิเอาไว้ไสคันสิแขวนแอวมันก็ หลายแล้วก็เลยพกว่าแม่น อันใดครับ นี่ครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลก็หลายเติบโลนึงก็12แล้วพี่น้อง ฮัลโหล 60 พุ้นนั่น อรุณสวัสดิ์ครับพ่อหวังครับ ได้ยังพ่อ ครับ นะ ที่ได้กล้วยสุกพร้อม ฟังของก่อนเอาแค้นไปไว้ก่อน โอ้ย ครับพี่น้องยามเช้าๆ แค้นไว้แค้นไว้
พี่ตาล
ว่าจะได้
อาบน้ำไป
อาบแล้วเมื่อวาน
เอาวันนี้ไม่อาบเหรอ
ไม่ อาบแล้วเนาะ ว่ายุ่งได้ หาเปล่า มันยังบ่ฮอดเวลาสิ พุ้นละ
เวลาเท่ากับตอนเย็นนั่นบ่
โอ้ ว่าไปทั่วหลายเห็นว่าก็ได้ เห็นว่าก็เลย ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ
แนวมักแนวมัก
อรุณสวัสดิ์ครับคุณยุพิน
สวัสดีบุเรง
<laughs> นี่พี่รู้จักบุเรงนอง เพราะเขาเป็นผู้ชนะ 10 ทิศนะ โอ้พี่ป๊อกพ่อเอิ้นไอ้ป๊อกกินข้าวหลาย เป็ดออกเลย อะไรนะ โตอะไร คนอะไรยิ่งกินยิ่งออกข้าง ไม่ออก คือไม่ขึ้นบนเลย บูลลี่
ยังว่าน้ำเปล่านี่ พ่อเพิ่นบ่เอามา
โอ้ ไม้เท่าไหร่
10 บาทค่ะ
ขายยังไง โอ้ย
ขายจังซี่ล่ะ ขายจังซี่ล่ะ เอาเงินมาแล้วก็เอาของไป
ไม้เท่าไหร่ ขายยังไง
เอาเงินมาแล้วก็เอาของไป
เอาจักสี่ไม้ วันนี้มาจากข้ามแม่น้ำสะโตงมาครับพี่น้องครับ นักข่าวจากประเทศเมียนมา ข้ามแม่น้ำสะโตง ลงทุนข้ามแม่น้ำสะโตงมา
ซื้อจังได๋สิติด
อันนี้ครับ ฮะ
เจ้าซื้อจังได๋น่ะ
อ๋อ ตั๋นอรรถพลครับ
อะไรนะ
ตั๋นอรรถพล เพชรบ้านแพง เอาสี่ไม้
ครกใหม่ด้วยนะของเจ้า
พี่โคกกินเยอะจัง โอ้ สองคน หลายคือเก่า ครับพี่น้องครับ เช้านี้พบกับข่าวแดนลำดวนกับผู้ขาทองจันทร์ ศรีสุธรรมครับพี่น้อง <laughs> เริ่มเปลี่ยนพิธีกรโดนแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งข่าวมาว่ากรมประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เช้านี้ครับ อากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ครึมๆ นะพี่น้อง แต่ว่า จังไดเนาะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าจังไดเนาะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ แล้วขออนุญาตเก็บของขึ้นรถเตรียมออกเดินทาง แลงนี้ครับ พ้อกันครับ อยู่ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหมากเขียบ ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ แต่ว่างานน่ะมันอยู่บ้านกะเหลืองครับพี่น้อง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ ห่างจากเมืองประมาณ 7 โลครับพี่น้องครับ ออกไปทางถนนหมายเลข 220 ครับ ทางไปขุขันธ์ครับ หากพี่น้องมาจากเมืองนะครับ งานมื้อนี้สิอยู่ฝั่งขวามือนะพี่น้อง เลี้ยวขวาเข้าไป แต่พี่น้องต้องไปยูเทิร์นก่อนเด้นะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋นอรรถพล พล Official สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย